อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับพี่ๆสมาชิกนะครับเนาะนะครับสำหรับอ่าเช้าวันเสาร์ที่สดใสในสมาชิกนะครับผมเนาะนะครับ อ่าวันนี้ในสมาชิกนะครับมาทักทายพี่สมาชิกทางหน้าไลฟ์สดนะครับเนาะเอาแบบเวลาสั้นๆในสมาชิกนะครับ <laughs> นะครับพอดีเวลาผมลงคลิปไปแล้วนะสมาชิกเวลาลงคลิปแล้วทีนี้อ่า อ่าทำปกคลิปไม่ได้เนาะเนื่องเนื่องด้วยอ่าน่าจะเป็นที่ระบบนะครับของพี่อยู่นะนะครับเออนะครับเนาะนะครับ ก็เลยทำไลฟ์ สดมาทักทายที่สมาชิกนะเนาะนะครับสวัสดีที่สมาชิกด้วยนะนะครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีด้วยนะนะครับพอดีนะครับอ่าวันนี้นะนะครับมาทักทายสั้นๆนะสมาชิกมาทักทายสั้นๆนะสมาชิกเพราะว่าอ่า อ่าเขาเรียกอะไรนะขัดข้องทางเทคนิคในการลงคลิปอยู่นะสมาชิกก็เลยจะมาทักทายที่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ นะครับ <coughs> นะครับสำหรับเมื่อคืนในสมาชิกนะครับเมื่อคืนก็ดีใจกับพี่สมาชิกที่โชคดีกับเราพัฒนาผมด้วยนะครับสำหรับเมื่อคืนในสมาชิกนะครับเนาะนะครับนะครับดูดิจะมีใครมาทักทายมั่งเช้าๆนี้เนาะนะครับ นะครับมาทักทายที่สมาชิกนะครับพอดีลงคลิปไปฮานอยไปเมื่อเช้านะนะครับพอดีทำ นะครับปกคลิปไม่ได้นะมาเขียนข้อความไม่ได้แล้วก็คอมเมนต์อ่า นะครับไม่ได้นะสมาชิกนะครับก็เลยมาทักทายดูนะครับเนาะทางเผื่อติดขัดที่ระบบนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีสมาชิกนะครับผมทักทายสั้นๆนะครับใน เช้าวัน เสาร์ในสมาชิกนะครับเนาะนะครับ นะครับเข้ามาแล้วทักทายหน่อยนะนะสวัสดีผมหน่อยนะครับพี่สมาชิกนะครับ นะครับพอดีเนื่องด้วยอ่าผมทำลงคลิปไว้มีครั้งหนึ่งนะที่ผมลงคลิปไม่ได้แล้วผมก็มาไลฟ์สดนี่แหละในสมาชิกนะทักทายกันในสมาชิกอ่าเมื่อวานดีใจกับพี่สมาชิกผู้โชคดีกับเรา <coughs> กับเราพัฒนาด้วยนะนะครับสำหรับเมื่อคืนเนาะนะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะเดี๋ยวผมจะเสาร์ที่นี่แหละนะครับอย่างอย่างไวนะเสาร์ที่จะมาสรุปโค้งสุดท้ายให้รัฐบาลไทยในรอบที่ผ่านมาก็มาในชุดบนชุดล่างเนาะรัฐบาลไทยผมในสมาชิกนะครับสำหรับอ่าลาวพัฒนาก็สู้กันต่อในรอบวันจันทร์ในสมาชิกสำหรับลาวพัฒนาผมเนาะนะครับเออนะครับให้ดูก่อนสั้นๆเนาะนะครับเออนะครับเนาะนะครับอันนี้ผมมาทักทายที่สมาชิกนะพอดีนะครับระบบมันลงปกคลิปไม่ได้ผมก็เลยมาทักทายทางไลฟ์สดนะในลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้สมาชิกนะครับเนาะนะครับ นะมาในตัวเด่นในสมาชิกลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้จับสาม สอง สอง สามได้เลยนะครับเนาะนะครับสาม สอง สอง สามนี่นะครับจับคู่ได้เลยเมื่อคืนผมก็เน้นที่สามนะครับเน้นตัวไหนก็เข้าสลับลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้สมาชิกนะครับเนาะนะครับเออนะครับเนาะ ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้นะครับเน้นตัวไหนก็เข้านะนำมาในตัวเด่นนะครับในตัวเด่นเนี่ยผมบอกว่าจับคู่ได้เลยนะครับสำหรับลาวพัฒนาเนาะนะครับก็จะมาที่สาม สองในมาชิกในตัวเด่นที่อ่า สามกับสองเลยนะครับเนาะนะครับใครจับคู่ก็จะมาที่สาม สองเลยสำหรับลาวพัฒนานะครับถือว่า มานะครับสำหรับเมื่อคืนนี้มาชิกสำหรับลาวพัฒนานะนะครับ เออนะครับเนาะตามกันต่อในรอบวันจันทร์นะสำหรับลาวพัฒนานะครับนะครับใครตามแนวทางผมเป็นประจำจะทราบว่าเออนะครับสำหรับในตัวเด่นผมจะให้จับคู่อ่าทุกครั้งนั่นแหละสำหรับลาวพัฒนาในมาชิกนะครับสำหรับในทางสายด่วนก็เข้านะเมื่อคืนนี้มาชิกสำหรับในทางสายด่วนนี่จับข้ามฝั่งก็จะมาที่สามสองเหมือนกันนะครับสำหรับในทางสายด่วนนะครับเนาะนะครับ คำในทักทายหน่อยนะมาชิกสั้นๆนะพอดีผมอ่าทำปกคลิปไม่ได้แล้วผมก็เลยมาทักทายที่มาชิกหน้าไลฟ์นะ นะครับเผื่อระบบมันติดค้างเพราะว่าในข้อความนะครับ ในข้อความเนี่ยมันเยอะเกินที่มาชิกมันเยอะแล้วทีนี้มันระบบมันขัดข้องนะนะครับทางพี่ยูนะครับในข้อความมันเยอะเกินแล้วทีนี้ ระบบมันขัดข้องก็เลยทำปกคลิปไม่ได้นะนะครับก็เลยมาทักทายที่มาชิกนะครับ ทางหน้าไลฟ์ดูดิว่าระบบจะเปิด การมองเห็นหรือเปล่านะครับเนาะนะครับ สำหรับสายด่วนเมื่อคืนนี้ก็จับคู่นะถ้าจับคู่ก็จะมาที่สองสามสามสองนะครับสำหรับทางสายด่วนผมคือลาวพัฒนานะฮิมาชิกนะครับเนาะนะครับเออสำหรับ ลาวพัฒนาเมื่อคืนนะฮิมาชิกมาทั้งสายด่วนมาทั้งในทางในทางสูตรนั่นแหละในทางสูตรนี่ถือว่า นะครับ เจ็ดรอบติดเด้อสำหรับในทางสูตรผมลาวพัฒนาผมนะนะครับเออเจ็ดรอบติดนะครับ นะครับพี่พี่สมาชิกนะนะครับทักทายผมสักข้อความหน่อยนะนะครับ เดี๋ยวผมจะดูว่าระบบผมจะเปิดไหมเพราะว่ามันลงคลิปแล้วมันทำปกคลิปไม่ได้นะสมาชิกนะเนาะนะครับพี่ยูเขา <laughs> นะครับมีปัญหากับผมผมก็เลยอ่ะนะครับเรามาไลฟ์สดทักทายที่สมาชิกนะนะครับสั้นๆนะครับ เออ สำหรับรัฐบาลไทยเนี่ยมาชิกตามกันต่อเด้อนะครับสำหรับใครจะเข้าห้องเรียนผมก็ ทัก เอ ที เจ็ดเจ็ดแปดเก้า นะนะครับ นะครับสวัสดีที่มาชิกนะเนี่ยทักทายสั้นๆนะที่มาชิกนะใครมาเจอไลฟ์สดนี้เนาะนะครับอ่ะมาสรุปคือนะที่มาชิกนะผมจะลงไลฟ์แล้วนะครับทักทายเพื่อเปิดระบบนะครับเนาะนะครับอ่าแล้วพนาผมก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเนาะเจ็ดรวมกันรอบเมื่อวานเมื่อวานมาในตัวเด่นนะสาม สอง สอง สามนะครับมาในตัวเด่นเลยตรงๆเลยสาม สองเมื่อวานเราพัฒนาผมนะใครตามเราพัฒนาเมื่อคืนนี้ถือว่าโชคดีเลยล่ะนะครับเนาะนะครับเออนะครับก็จะมาที่สาม สองเนาะจากเราพัฒนาเมื่อคืนในมาชิกในตัวเด่นนี่หน้าไลฟ์สดผมฟ้าที่สามเนาะนะครับก็ตามมาต่อในรอบวันจันทร์สำหรับเราพัฒนานะฮิมาชิกนะครับเออนะครับเนาะนะครับทักทายสั้นๆนะครับวันเสาร์เนี่ยมาชิกละฮานอยผมลงคลิปมาให้แล้วนะอย่าลืมไปติดตามรับชมนะครับเนาะนะครับ คอมเมนต์อ่าคอมเมนต์ไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ระบบนะครับ <laughs> นะครับลงทักทายเดี๋ยวลงไลฟ์สดแล้วเขาจะไปดูว่ามันได้ไม่ได้ยังไงนะครับเนาะนะครับขอบคุณทุกการติดตามที่มาชิกทักทายสั้นๆเด้อนะครับเนาะนะครับ นะครับโชคดีเป็นของทุกคนนะครับเนาะนะครับได้เจอกับผมไลฟ์ต่อไปนะครับผมสั้นๆนะสวัสดีนะครับ นะนะมีข้อความ มาตัวเด่นแต่ไม่ได้สามสองนะครับอ๋อนะครับอ๋อโอเคนะครับขอบคุณนะครับพี่อะไรครับเนี่ยขอบคุณนะนะครับเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์แล้วพอดีผมทักทายเปิดระบบดูเฉยๆเพราะผมลงคลิปไม่ได้เนาะนะครับผมทำเขียนปกคลิปไม่ได้ผมก็เลยมาทักทายทางไลฟ์สดเพื่อมันติดขัดนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจและขอบคุณทุกการไลค์การแชร์ด้วยนะนะครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับขออนุญาตลงไลฟ์เลยแล้วกันนะครับ